สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพูดเรื่อง 7 อุปนิสัยสร้างโลกสีเขียวนะคะ หรือว่า Green Habit นะคะ ข้อแรกของเรานะคะ Rethink นะคะ Rethink นะคะจะเป็นการเปลี่ยนความคิดนะคะ การที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราควรเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะคะ การเปลี่ยนความคิดเนี่ยบางทีเราอาจจะคิดในแง่ลบนะคะ เราก็มาเปลี่ยนความคิดให้เป็นความคิดทางแง่บวกนะคะ ชีวิตเราจะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ และทำให้ชีวิตเราเนี่ยสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่2นะคะจะเป็น reduce นะคะ reduce จะเป็นการลดการใช้การลดการบริโภค ให้เหลือแต่เท่าที่ชีวิตเราจำเป็นนะคะ ตอนนี้นะคะยิ่งขยะเยอะนะคะ ยิ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะจะบริโภคอะไรนะคะ ให้บริโภคแค่พอจำเป็นพอนะคะ เพื่อให้ขยะบ้านเราเนี่ยลดลงทำให้ภาวะโลกร้อนเนี่ยอาจจะหายไปก็ได้ค่ะ ค่ะต่อมาข้อที่3นะคะ reuse นะคะ คือการใช้ประโยชน์ซ้ำๆกับสิ่งของที่เราต้องเสียเงินซื้อมานะคะ อย่างเช่นถุงพลาสติกนะคะ งดได้งดไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่มาใช้ถุงผ้ากันดีกว่า ช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ แล้วนำกลับมาใช้ใหม่อีกได้อีกหลายรอบเลย ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่นะคะ ตอนนี้ห้างสรรพสินค้าหลายๆห้างก็คือเลิกใช้ถุงพลาสติกไปแล้ว นิยมให้ใช้เป็นถุงผ้าแทนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกันใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกด้วยนะจ๊ะ ค่ะต่อมาข้อที่4นะคะ รีไซเคิลนะคะ รีไซเคิลเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ จะเป็นการคัดแยกขยะนะคะ ก่อนทิ้งนะคะ เพื่อนำมาแปรสภาพของบางอย่างเนี่ยให้เกิดประโยชน์เพื่อนำมาใช้ใหม่ได้นะคะ ส่วนการแยกขยะเนี่ยเราจะแยกเป็น4อย่างนะคะ อันแรกก็จะเป็นสีเขียวก็คือขยะที่ย่อยสลายง่าย จะเป็นขยะที่เกี่ยวกับ เศษอาหารนะคะ ข้อที่2ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ขยะทั่วไปนะคะ จะเป็นถุงพลาสติก ข้อที่3นะคะ จะเป็นขยะเกี่ยวกับรีไซเคิลนะคะ ที่เราสามารถนำมาแปรสภาพเพื่อนำมาใช้ใหม่ได้ ก็จะเป็นพวกขวดน้ำ แล้วก็กระป๋องอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างขวดน้ำเนี่ยเราสามารถนำมาทำเป็นแจกันดอกไม้ก็ได้ หรือมาทำเป็นกระถางดอกไม้ก็ได้นะคะ แล้วข้อที่4เนี่ยเป็นขยะอันตราย ขยะอันนี้เนี่ยเราไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกหลอดไฟ แล้วก็ถ่านรีโมทอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะต่อมาข้อที่5นะคะ reconnection นะคะ จะเป็นการใช้ให้ถูกวิธี เพื่อยืดอายุของสิ่งของของเราเนี่ยให้อยู่กับเราได้ยาวนานมากกว่าเดิมนะคะ คือเราเนี่ยต้องหมั่นนะคะ ดูแลหมั่นหาวิธีการบำรุงรักษาของของเรานั้นนะคะ ว่ามันมีวิธีการยังไงเพื่อที่เราจะยืดอายุของเขาเนี่ยให้อยู่กับเราได้นานๆนะคะ ค่ะต่อมาข้อที่ 6 นะคะ จะเป็นการปฏิเสธการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยการตามกระแสนะคะ คืออย่างบางทีเนี่ยเรามีกระเป๋าอยู่แล้ว แต่กระเป๋าคอลเลกชันใหม่ออกมา แล้วแบบกำลังฮิตมากเลยก็คือมีความอยากได้ มีความอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราเนี่ยระงับจิตระงับใจไว้ก่อนแล้วหันมามองน้องกระเป๋าของเราที่ใช้งานได้อยู่แล้วนะคะว่าเฮ้ยเราจำเป็นจริงๆแล้วหรอที่จะต้องไปซื้อนะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าซื้อเลยค่ะ ค่ะต่อมาข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายนะคะ Return นะคะ Return นะคะจะเป็นการตอบแทนให้โลกนะคะ เพราะว่าโลกเนี่ยตอบแทนให้เรามาเยอะแล้วนะคะ โลกเนี่ยบอบช้ำเพราะเรามาเยอะแล้วนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีแต่ใช้ทรัพยากรฟุ่มเฟือยกันนะคะทำให้โลกเราเนี่ยเกิดสภาวะ วิกฤตนะคะ อาจจะด้วยภาวะโลกร้อนหรือภาวะสภาพอากาศต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามาตอบแทนโลกกันด้วยการอาจจะปลูกป่านะคะ แล้วก็รักษาสัตว์สงวนนะคะ ที่เขาสงวนเอาไว้นะคะ ให้ดำรงอยู่กับเราได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นกิจกรรม CSR นะคะ CSR นะคะย่อมาจากภาษาอังกฤษนะคะ 3 คำนะคะ ก็จะได้แก่ Corporate Social แล้วก็ Responsibility นะคะ 3 คำนี้เนี่ยแปลว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ Corporate นะคะจะแปลว่าหมายถึงการจัดกิจกรรมที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ Social นะคะหมายถึงกลุ่มสังคมอาจจะเป็นกลุ่มสังคมที่มีชีวิตก็ได้หรือว่าไม่มีชีวิตก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยต้องการที่พัฒนาตรงไหนนะคะ แล้วต่อมานะคะ Responsibility นะคะ หมายถึงการ ร่วมรับผิดชอบนะคะ ทั้งด้านบวกและด้านลบนะคะ ต่อการทำธุรกิจนะคะ จนมาถึงการทำกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์ให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย คือแปลทั้งหมดรวมๆกันแล้วก็คือการจัดกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อให้ความสำคัญต่อสังคม ด้วยการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในมือเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ค่ะแล้วกิจกรรม CSR นะคะ วันนี้ที่ได้ยกตัวอย่างมานะคะ จะเป็นของบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนนะคะ โดยกิจกรรมอันนี้เนี่ยคือเขาจะไปที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ เพื่อยกระดับนะคะ ศูนย์ฉีดวัคซีนเนี่ยให้มีความสะดวกสบายเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ คือกลุ่มทรัพยากรบุคคลของทางโฮมโปรเนี่ย ได้ไปช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์อย่างเต็มที่นะคะ ด้วยการมอบอุปกรณ์สนับสนุนให้กับศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ และเป็นกำลังใจแทนความขอบคุณนะคะ ในการเสียสละและทุ่มเทนะคะของนักรบเสื้อขาวนะคะ คือคุณหมอนั่นเองนะคะที่เป็น ด่านหน้านะคะ เพื่อสู้กับภัยของโควิด -19 นะคะ โดยอุปกรณ์ที่ส่งมอบให้กับศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเนี่ยก็จะเป็น ฉากกั้นอะคริลิกนะคะ โต๊ะปฏิบัติการ เก้าอี้นะคะ ตู้เอกสาร แล้วก็เตียงหมอนผ้าห่มนะคะ พัดลม พัดลมตั้งโต๊ะ ตู้เย็น ไมโครเวฟ ตู้น้ำดื่มนะคะ รถเข็น ปลั๊กพ่วง ถังขยะนะคะ แล้วก็ถังขยะทิชชู่นะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ และก็อื่นๆนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนะคะ 1 ล้านบาทนะคะ สำหรับการส่งมอบอุปกรณ์นะคะ จะสามารถแบ่งเบาภาระแล้วก็พร้อมสนับสนุนนะคะ และสร้างประโยชน์ให้กับคณะแพทย์นะคะ ที่ทำงานอยู่ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อด้วยค่ะ